สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ ผมบอกอยู่เสมอว่าชีวิตคุณอ่ะ คุณไม่รู้ว่าคุณไม่ใช่คุณ คุณไม่รู้ว่าคุณไม่ใช่คุณ คำพูดของผมเนี่ย เวลาพูดออกไปอ่ะ ก็คงไม่มีใครเอะใจ ไม่มีใครยอมรับว่าตัวคุณไม่ใช่คุณ คุณก็ต้องคิดว่าคุณเป็นคุณอยู่วันยังค่ำ คุณก็ต้องว่าไอ้ผมเนี่ยมันเป็นอะไรว่ามันมาว่ากูไม่ใช่กูได้ไง ก็กูเป็นกูอยู่นี่ไง คุณครับ ผมบอกอย่างนี้ครับว่าคุณไม่ใช่คุณจริงๆ มึงนั่นแหละไม่ใช่ตัวมึง ตอนนี้ครับคุณมีชีวิตมนุษย์ ชีวิตมนุษย์คือชีวิตที่ใช้ความคิดในการดำเนินชีวิตนะครับ เอ่อ ชีวิตมนุษย์เนี่ยเป็นชีวิตที่จะมีตัวตนอื่นเข้ามาแทนที่ตัวตนวิญญาณของคุณ ก็คืออีโก้ ชีวิตคุณตอนนี้มันเป็นชีวิตอีโก้ ไม่ใช่ชีวิตวิญญาณของคุณ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ชีวิตวิญญาณของคุณ มันเป็น เอ่อ ชีวิตของอีโก้ หรือวิญญาณชั่วร้ายที่เข้ามาอยู่ในคุณ ผมถึงบอกว่าคุณไม่ใช่คุณ ผมถึงบอกว่าคุณไม่ใช่คุณ การที่ เอ่อ คนเราเนี่ยนะครับ มีอีโก้เข้ามาอยู่ในเป็นตัวตนแล้วเนี่ย มันจะสร้างความ เอ่อ ชิบหาย มันจะทำลาย มันจะ เอ่อ ทำให้เรามีปัญหาต่างๆในชีวิต โดยที่มนุษย์ไม่รู้ตัว ปัญหาต่างๆที่เราเจอในชีวิตประจำวันนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกับคนนู้น ทะเลาะกับคนนี้ เอ่อ กระทำการบางสิ่งบางอย่าง โดยที่ เอ่อ อาจจะเป็นอาการหุนหันพลันแล่น เอ่อ อาจจะเป็น เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ ไอ้ปัญหาเหล่านี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากอีโก้นี่แหละครับ เกิดเพราะว่าคุณไม่ใช่คุณ เกิดเพราะว่าคุณไม่ใช่คุณ คุณจะต้องฆ่าอีโก้ เอ่อ เพื่อจะได้มีวิญญาณ วิญญาณเป็นชีวิตของคุณครับ วิญญาณคือชีวิตที่ดำเนินด้วยความรู้สึกและอารมณ์ คุณจะไม่ใช้ความคิดครับ อ่า ถ้าไม่ใช้ความคิดก็จะไม่มีอีโก้นะครับ เอ่อ ใช้ความรู้สึกและอารมณ์ดำเนินชีวิตไป อันนี้แหละครับเป็นชีวิตที่แท้จริงของคุณ อันนี้แหละครับถึงจะเป็นคุณเป็นคุณ คุณเป็นคุณ เอ่อ คุณครับ เอ่อ ไออีโก้ที่มันเข้ามาอยู่ในมนุษย์เนี่ย มันทำความเสียหายความวอดวายให้กับชีวิตเรา โดยที่เราไม่เคยรู้ตัว เราไม่เคยรู้ตัวว่ามันเป็น เอ่อ เพราะอีโก้ เรา เพราะเราไม่มีความรู้จิตวิญญาณนะครับ เอ่ อเราก็มีแค่ความรู้มนุษย์ เราก็เลยเออสรุปเราก็เลยเออหาเหตุผลมาอธิบายว่าเออปัญหาชีวิตต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เอ่อปัญหา มันไม่ใช่เอ่อวิธีการแก้ มันไม่ใช่เลย คุณจะต้องมีความรู้ทางจิตวิญญาณครับ คุณถึงจะได้เอ่อรู้ว่า รากเหง้าต้นตอของปัญหาที่แท้จริงมันเกิดจากอะไร แล้วจะเอ่อแก้ปัญหาหรือหาทางออกยังไง ครับ เอ่อผมจะเล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตผมนะครับเอ่ออย่างนี้ให้คุณฟัง คุณจะ เอ่อ ให้คุณเป็น guideline ที่คุณอาจไม่รู้ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเอ่อเหตุการณ์เพราะอีโก้มันมาทำลายเรา คนที่มีอีโก้ครับอีโก้มันจะทำลายชีวิตเรา มันต้องทำลายชีวิตเราครับ มันมันมีชีวิตแทนเราแล้วมันก็ทำลายชีวิตเราด้วย เพราะมันเป็นลักษณะเป็นธรรมชาติของมัน มันจะทำลายชีวิตเรา ทำลายชีวิตวิญญาณ คุณต้องฆ่าอีโก้ครับ ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้คุณฟังอย่างนี้นะครับเอ่อใครที่ติดตามผมนะครับ จะเห็นเห็นว่าผมได้รับบทเรียนชีวิตเนี่ยครับเอ่อ เป็น Spiritual Master ครับ คือบทเรียน Twin Flame ผมได้เจอกับเอ่อ Twin Flame ตัวปลอมนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะรู้ว่าเขาเป็น Twin Flame ตัวปลอมน่ะสิบปีก่อนหน้านั้นน่ะ ผมรู้จักเขามาแล้วอ่า แต่ไม่รู้ว่าเป็น Twin Flame นะครับอ่าเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าเนี่ยมันเกิดประมาณสิบปีที่ผ่านมานะครับเอ่อผมก็ได้รู้จักเอ่อเขาเนี่ยครับ แล้วเอ่อผมก็รู้ว่าเขามีอะไรที่แบบว่า แปลกๆมีอะไรที่แบบว่า เอ่อปกปิดมีอะไรที่แบบว่าเคลือบแคลงมีอะไรที่แบบไม่จริงอ่ะอ่าแต่ผมก็เอ่อไม่รู้ว่า มันมันมันคืออะไรมันเป็นอะไรอ่าครับแล้วเอ่อระหว่างที่เรารู้จักกันเนี่ย มันก็มีเอ่อ เหตุการณ์คือ เขาอะ คล้ายๆว่าโวยวายอาละวาด หรือว่าไม่พอใจ แสดงความที่แบบว่าดุด่าแสดงความไม่พอใจกับคนอื่น เพราะอะไร เพราะว่าเขามีความเชื่อ ที่ ฝังแน่นปักใจว่า เออมีคน ติดตามเขา มีคนเออพยายามจะเออ ดักฟังการสนทนาของเขา หรือมีคนที่แบบว่าสนอกสนใจต้องการที่จะเอ่อ ต้องการที่จะจับจ้อง ต้องการที่จะบันทึกภาพต้องการที่จะอัดเสียงเขา อันเนี้ย มันเกิดขึ้นในเขาซึ่งในโลกความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยแต่เขามีความเชื่ออย่างนี้ มีความเชื่อว่าเออคนที่อยู่แวดล้อมเขาในโลกภายนอกเนี่ยอย่างคนที่ทำงานคนที่ที่พักเนี่ยเออมีแต่คนปองร้ายเขา เออมีแต่คนแบบว่าไม่น่าไว้ใจ ไม่สามารถเชื่อใครได้ เขาจะเชื่อได้แต่เขาคนเดียวเท่านั้น อาการปักใจเชื่ออย่างเงี้ยมันมาจาก เอ่อ เอาเป็นว่าความรู้มนุษย์ก่อนนะครับอ่ามันมาจากว่าเอ่อถ้าไปหาความรู้มนุษย์เนี่ยเราจะพบว่าอาการอย่างเงี้ยที่มันทำให้เขาเอ่อ มีความคิดความเชื่อที่ผิดไปหลงผิดไปเนี่ยมันมาจากเอ่อการเป็นคล้ายๆว่าโรคจิตเภท คือมีความหลงผิดหรือเอ่อโรคจิตหลงผิดมีความคิดหรือความเชื่อที่ผิดๆและเขาจะเชื่อปักใจอย่างนั้น โดยไม่ฟังคนอื่นและไม่สามารถฟังได้นะครับ เออแล้ว ที่เขาคิดและเขาเชื่อ มันผิดไปจากโลกความเป็นจริงเลย ผิดไปจากโลกความเป็นจริงเลยเขาจะคิดและเชื่ออย่างเดียวทำไมเขาถึงคิดและเชื่ออย่างนั้นก็เพราะว่ามันมีบางอย่างทำให้เขาหลงผิดหลงเชื่อ เอ่อ นอกจากนั้นมีบางอย่างทำให้เขา คล้ายๆว่าประสาทหลอนเห็นภาพ หูแว่วมีเสียงมากระซิบ อันนี้แหละครับเออมันเป็นเอ่อถ้าเป็นความรู้มนุษย์นะครับมันเป็นอาการของโรคเอ่อหลงผิดโรคจิตหลงผิดหรือโรคเอ่อจิตเภท ถ้าเราไปหาหมอมนุษย์ เนี่ยครับก็คงต้องเอ่อสรุปว่าเป็นอย่างนี้ แต่ในเบื้องหลังในความรู้จิตวิญญาณเนี่ยมันไม่ใช่เลย เขาไม่ได้ป่วยเลยผมบอกเลยวิญญาณเขาไม่ได้ป่วยแต่ที่เอ่อเขาโดนทำให้แบบว่า เอ่อมีความคิดผิดเอ่อ ผิดไปจากเอ่อในโลกความเป็นจริงเนี่ย เอ่อเพราะว่า อีโก้อีโก้มันทำให้เขาเอ่อ ทำให้เขาเป็นอย่างนั้นทำให้เขาหลงผิดและเขาจะ เชื่ออีโก้เพราะว่ามันจะดลบันดาลคล้ายว่าหลักฐานเอ่อให้เขามองเห็นให้เขาอะไรทุกอย่าง ห้อมล้อมจนคล้ายๆว่าสนับสนุนความเชื่อของเขานะครับเอ่อ เขาจะมีอาการหูแว่ว ได้ยินเสียงประสาทหลอนอาจจะได้ยินเสียงกระซิบอ่า เอ่อกระซิบว่าเอ่อ คนนั้นเอ่อ ไม่ดีให้มีทัศนคติกับคนนั้นหรือกลุ่มนั้นไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นอันนี้แหละครับอีโก้มันทำลายเราทำให้เราก็คล้ายๆว่ามีทัศนคติผิดมีอคติกับคนอื่นไม่ไว้ใจคนอื่นนะครับ เอ่อเขาอาจจะมีประสาทหลอนคือเห็นภาพ เอ อและก็คิดไปต่างๆนานาอีโก้มันจะทำให้เขาคิดไปต่างๆนานา จนสร้างเป็นเรื่องราวของอีโก้ซึ่งมันต่างจากความเป็นจริงเลย เขานะครับเอ่อคิดว่า มีคนพยายามจะดักฟังเขามีคนจับจ้องเขามีคนจะเอ่อ ไม่ชอบเขาต้องการทำลายเขาเออเขาหวาดระแวงผู้คนรอบข้าง เออเขาไม่ไว้ใจใครนะครับเออ แล้วอีโก้มันทำให้เขาเออคิดว่า เขารู้ไปทุกอย่างคนอื่นน่ะ ไม่รู้คนอื่นไม่ได้เรื่องไม่มีความสามารถ เขาก็เลยหลง หลงผิดไปอย่างนั้น เออ แล้ว เขาก็เออ โวยวายว่าคนรอบข้างทำไมถ้าทำเขาอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งคนรอบข้างเนี่ยครับ เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยนะครับเออ มันเป็นเพราะเขาหลงผิด หลงผิดเพราะว่า เพราะว่าเอ่ออีโก้มันทำนะครับ เอ่อซึ่งผมก็ได้ไปเอ่ออยู่ในเหตุการณ์นี้นะครับเอ่อคือ ทวินเฟของผมเนี่ยเขาก็พักเอ่อโรงแรมนะครับเขาก็บอกว่าเออเนี่ยในโทรโทรทัศน์นะมันมีกล้องแอบถ่ายอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันไม่มีนะครับเอ่อมันมีเครื่องดักฟัง เอ่อมันมีคนคอยจับจ้องในห้องอยู่แล้วก็แบบเขาก็โบยโบยไปไปเอ่อ ไปเรียกผู้จัดการโรงแรมมาไปเอ่อด่าว่าคนนู้นคนนี้ จนสร้างความเสียหายสร้างทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเขาและคนอื่นหมดนะครับ จนสร้างความอับอายให้ตัวเขาเองอันนี้แหละครับมันเอ่อเป็นเพราะอีโก้แต่ถ้าเรามีความรู้มนุษย์นะครับเราจะคิดว่าเนี่ยมันเข้าข่ายเอ่อเป็นคนเป็นโรคจิต จิตเภทหรือโรคหลงผิด พอเวลาผมไปหาเขาอะผมก็อยากจะช่วยเขาผมก็เลยตอนนั้นผมยังไม่มีความรู้จิตวิญญาณนะครับเอ่อผมก็ เอ่อคล้ายๆว่า เอ่อใช้ ผมมีเทคนิคดูดวงวิญญาณให้กับเขานะครับเอ่อ ซึ่งผมรู้ว่า ความรู้สึกของเขาอะมันเสียไปแล้วมันโดนทำลายไปแล้ว เขาไม่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกอะไรของเขาได้เออคือเขาไม่สามารถแสดงออกความเป็นวิญญาณเขาได้เพราะอะไรเพราะเขาหลงอยู่ในความคิดนะครับผมก็บอกเขาว่าอันนี้เราขาดความรู้สึกไปนะเราโดนเอ่อสูญเสียความรู้สึกโดนทำลายความรู้สึก ผมก็แนะนำให้เขาไปหาหมอที่โรงพยาบาลต้องไปหานะถ้ารักตัวเองนะครับ ซึ่งอีโก้ก็ทำให้เขาแบบว่าไม่เชื่อผมเออไม่ยอมไปหาหมอ <laughs> เออ จน ระยะเวลาที่ดำเนินไปเนี่ยเขาก็มีอีโก้อยู่เขาก็ทำความเสียหายให้กับชีวิตเขาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่า มันทำลายทุกอย่างในชีวิตเขาทำลายความสัมพันธ์ไม่มีใครคบเอ่อไม่มีใครอยากรู้จัก ต้องการอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ทำลายความรู้สึกและอารมณ์ของเขา เอ่อ ผมก็ให้เขาไปหาหมอโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่งเนี่ยไปเอ่อ เป็นห่วงเนี่ยเขาก็ไม่ไปเพราะ มันอีโก้มันทำให้เขาแบบว่าไม่กล้าสู้ความจริงไม่ยอมรับความจริง ถ้าเขาไปหาหมอโรงพยาบาลนะครับก็คงได้ยามากินอะไรอย่างนี้ เอ่อตอนนั้นผมก็คิดว่าเขาเป็นโรคจิตอ่าโรคจิตเภท แต่พอเวลา ผ่านมาประมาณสิบปี อ่าผมได้เดินทางสายจิตวิญญาณผมมีความรู้พระเจ้าเปิดเผยให้ผมรู้ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นโรค เอ่อจิต ไม่ได้เป็นบ้า วิญญาณของเขาไม่ได้บ้าแต่ที่เป็นบ้าคืออีโก้ เอ่อ อีโก้มันทำให้เขามีพฤติกรรมอย่างนั้นทำให้เขาแสดงออกอย่างนั้น และเขาก็ ต้องแสดงออกอย่างนั้นเพราะว่า เขาถูกควบคุมโดยอีโก้หรือระบบควบคุมจิตเขาจะมีชีวิตไปตาม การควบคุมจิตของ วิญญาณชั่วร้ายหรืออีโก้ ซึ่งเขาคิดว่าเป็นตัวเขาเอง แต่ความจริงเขาไม่ได้เป็นเขาเขาไม่ได้เป็นวิญญาณเขาเป็นอีโก้แต่ว่าอีโก้เนี่ยมันเนียนไปกับตัวตนของเขาจนเขาไม่เคย รู้สึกไม่เคยคิดว่าตัวเขาอะไม่ได้เป็นตัวเขาเขาก็เลยยังคิดว่าเนี่ยเป็นตัวเขาเขาก็เลยแบบว่า ไม่ aware ไม่ตระหนัก ในเรื่อง เอ่อที่ผมได้ได้บอกได้สอนเขานะครับเอ่อเมื่อเดินทางสายจิตวิญญาณมันทำให้เรารู้ว่าต้นเหตุของปัญหาไอ้ทางด้านพวกโรคจิตโรคอะไรต่างๆเนี่ยโรคซึมเศร้าโรคอะไรรวมกันเนี่ยมันเป็นสาเหตุมาจากอีโก้ที่อยู่ในมนุษย์และมันจะทำลายมนุษย์ คนที่ไม่ฆ่าอีโก้นะครับจะโดนมาทำลายอย่างนี้ ตลอด มันคือมันพยายามเข้ามา ในทางความคิดแล้วทำให้เขารู้สึก ไม่ไม่ดีรู้สึก bad เออ เป็นอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่ดีอ่ะอันนี้แหละครับคือพลังงานของอีโก้นะครับ เอ่อตอนที่เดินทางสายจิตวิทยาเนี่ยเอ่อที่รู้จักเอ่อ Twin Flame มาเนี่ย คือเขาก็ ไม่ฆ่าอีโก้แล้วเขาก็เอ่อ ไม่รู้ว่าตัวเขาเองอ่ะทำร้ายตัวเอง ทำให้ตัวเองแบบคล้ายๆว่าหมดศักยภาพขาดโอกาสไม่มีความสุขเอ่อไม่มีแรงจูงใจไม่มีเป้าหมายในชีวิตเป็นอย่างนี้นะครับแล้วมันก็ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนรอบข้างด้วยไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนฝูงคือทุกคนก็แบบเอือมระอากับเอ่อ ความเป็นเอ่อมัน อีโก้เนี่ยมันจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมันจะไม่เห็นหัวใครเออมันจะ มองเห็นแต่ตัวเองเขาจะมองเห็นแต่ตัวเองนะครับเออตัวเองดีอย่างนั้นตัวเองเด่นอย่างนั้นคนอื่นนะคล้ายๆว่า อยู่ต่ำกว่าเขานะครับเออ เมื่อคนเรามีพฤติกรรมอย่างเงี้ย มากขึ้นมากขึ้นอ่ะ ก็จะไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งไม่ค่อยมีใครอยากคบ พอเขาได้มาเดินทางสายจิตวิญญาณเนี่ยก็เลยมีผมเนี่ยคบเขาเพราะว่าเออผมได้รับบทเรียนว่าได้ถูกทำให้รู้ว่าเขาเป็น twin flame ของเขาผมจึงได้เรียนรู้ผม จึงเอามาบอกคุณนี้ว่า มามาบอกคุณวันนี้ว่าเอ่อตัวอย่างที่ผมยกเนี่ย มันเป็นเพราะอีโก้มันไม่ได้เป็นเพราะว่าเอ่อเขาเป็นโรคจิตเภทไม่ได้เป็นโรคหลงผิดสิ่งที่ทำให้เขาเป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นเพราะอีโก้ เอ่ออีโก้นะครับมันทำให้เขาเป็นอย่างนั้น ถ้าคุณไปหาหมอมนุษย์นะครับใครๆก็กินยา และอาการก็จะสงบนะครับแต่ว่าอีโก้มันอยู่ในคุณนะครับอีโก้ไม่ตายแถมจะมีอีโก้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคุณจะต้องเดินทางสายจิตวิญญาณครับเพื่อฆ่าอีโก้ให้ออกไปจากชีวิตคุณคุณจะได้มีชีวิตของวิญญาณ เอ่อ เมื่อคุณเดินทางสายจิตวิญญาณเพื่อฆ่าอีโก้เนี่ย เอ่อความชั่วร้ายหรือสิ่งไม่ดีมันจะออกไปจากคุณคุณก็จะมีชีวิตที่ดีได้ทั้งในชาตินี้แล้วชาติต่อๆไปของคุณมีของคุณ ถ้าคุณไปหาหมอมนุษย์นะครับเอ่อ คุณก็จะคิดว่าคุณกินยาแล้วคุณหายแล้วแต่ความจริงมันไม่หายครับมันยังอยู่ในตัวคุณมันจะอยู่เงียบๆมันจะสำแดงออกมาผ่าน นิสัยผ่านความเป็นตัวตนของคุณโดยที่คุณไม่รู้ว่าเป็นอีโก้เพราะมันเนียนไปกับตัวตนของคุณ โอเคครับอ่าวันนี้นะครับผมเอ่อเล่าประสบการณ์ที่เอ่อ ผมเอ่อ ได้รับ จากการเดินทางสายจิตวิญญาณครับ ตอนแรกผมก็มีความรู้มนุษย์เหมือนคุณนะครับเรื่องเกี่ยวกับโรคจิตเภทโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าเนี้ย แต่ในความจริงแล้วถ้าคุณมีความรู้จิตวิญญาณคุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่ มันเป็นเพราะอีโก้ เรามาเพื่อเอ่อปฏิบัติการนี้นะครับคือการฆ่าอีโก้เพื่อมีชีวิตที่ดีขึ้นของเรานะครับไม่มีใครสามารถจะฆ่าอีโก้ได้คุณต้องฆ่าอีโก้ด้วยตัวคุณเอง twin flame ของผมนะครับผมก็บอกเขาว่านี่มันเป็นอีโก้นะเออมันจะต้องฆ่าอย่างนู้นอย่างนี้ เอ่อความที่เขาจะ ตระหนักหรือ aware สิ่งชั่วร้ายที่มันเกิดกับเขาเองอ่ะ กับชีวิตเขาเองอ่ะ เอ่อที่เขาต้องการจะเอาอีโก้ออกไปอ่ะมันขึ้นอยู่กับเขา ถ้าเขาทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจเขาก็จะสามารถฆ่าอีโก้ได้แต่ว่าใช้ชีวิตไหลไปเลาะแหละ ไม่มีสติไม่มีสำนึกอีโก้มันก็ยังอยู่กับเขาซึ่งมันก็ยังอยู่กับเขาทุกวันนี้นะครับเขายังโดนควบคุมจิตโปรแกรมจิตให้พูดอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่รู้เรื่อง พูดเอ่อ พูดอะไรไม่รู้ที่คล้ายๆว่าดูถูกเหยียดหยามผม พูดอะไรก็ไม่รู้ที่ทำลายผมแล้วทำแต่ละอย่างครับทำร้ายและทำลายผมตลอด นี่แหละครับเพราะอีโก้มันมี character นี้คือทำลายทำลายแต่ twin flame กับผมเขาจะไม่รู้ว่าเขาทำร้ายและทำลายตัวเขาเองแล้วคนอื่นเขาจะไม่รู้ตัวเพราะเขาโดนอีโก้มันหลอกไว้ให้อยู่ในโลกของอีโก้โอเคครับเอ่อหวังว่าการแชร์ประสบการณ์ของผมวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณนะครับเอ่อเมื่อคุณ มีความรู้ของมนุษย์คุณก็จะมีความจริงของมนุษย์นะครับซึ่งมันไม่ใช่ความจริงคุณจะต้องมีความรู้จิตวิญญาณครับคุณจะได้มีความจริงของจิตวิญญาณความรู้และความจริงของจิตวิญญาณเท่านั้นจะทำให้ ชีวิตคุณดีขึ้นได้ทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆในชีวิตคุณได้โอเคครับยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับบริจาคให้ผมได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคผมลาไปก่อนสวัสดีครับ